นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐะจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งพระผู้พระเจ้านั้นอรหะโตอันหักเสียซึ่งกรรมกงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้จึงจะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่มิได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐะจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งพระภาคเจ้านั้นอรหะโตอันหักเสียซึ่งกรรมกงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้จึงจะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่มิได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐะจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งพระผู้พระเจ้านั้นอรหะโตอันหักเสียซึ่งกรรมกงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้จึงจะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่มิได้วิปริตตั้งใจทำสมาธิแผ่เมตตาไป ฟังพระธรรมคำสั่งสอนของสมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ขึ้นต้นนะว่าจำได้ ยะโขธัมมัง ธรรมที่ไม่มีที่ภายในไม่มีที่ภายนอกไม่มีที่ล่วงมาแล้วและที่ยังไม่มาถึงวลังตัสสะ ไม่มีทั้งที่กำลังเป็นอยู่วลังตัสสะธรรมนั้นแหละพึงประจักษ์จำเพาะตนอันบุคคลจะพึงเห็นเองคือพระนิพพาน เป็นที่หลุดรอดที่เรียกว่าฝั่งล่วงวังวนเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ตาย อันบุคคลข้ามได้แต่ยากนักหนา แต่เขาทวนทุกวันแล้ว พอมารู้แล้วก็เลยไม่ไม่ไม่จำไม่ได้เอาอะไรก็ คนเรา ถ้าเข้าถึง จะวางขันธ์ห้าได้สนิท เปี้ยงแล้วก็ ทิ้ง อะไรก็แล้วทำอยู่ทิ้งปั๊บก็หมดเลยไม่มีสัญญาไม่มีเวทนาไม่มีสังขาร ไม่มีวิญญาณไม่มีตัวรู้ไม่อะไรถ้าจะรู้ใหม่ต้องยกขึ้นจัดเกียร์เต็มที่ขึ้นอีกจะรู้ไม่ไม่รู้ นั่นเซฟ เปิดไม่ได้แล้วเออสี่ห้าลูกเปิดไม่ได้ไม่รู้อ่ะ มันไหน ถ้ารู้ตัวนี้ กี่ลูกกี่ลูกก็ คลำเดี๋ยวเดียว เปิดได้หมด แต่ ต้องให้รู้ว่า ที่มามันตัวอะไรครั้งแรก โชควาสนาของพวกเราอ่ะไม่ธรรมดาเออเดี๋ยวคนเดี๋ยวจะมาเยอะแยะมากมายเออเนี่ยมาเยอะแยะหมดมาเพราะว่า ปากต่อปากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอืมอินเทอร์เน็ตมันออกไปอะไรอะไรเขามาขอทำอะไรก็ให้เขาทำเถอะอย่าไปอย่าไปขัดคอเขาทำลำลูกทำอะไรแล้วเขาก็มาให้มั่งมั่งแล้วแต่ไม่ให้เขา ถ้าถ้าไม่ให้เขาแล้วมันไปทำแล้วมันเกิดโทษเกิดโทษแล้วมาแล้วคนมาถามแล้วก็ไม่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 ว่าอ๋อเออเขามาบอกแล้วก็ทำแล้วนั่นไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยว เป็ดไอ้อะไรน่ะ ก็มันไม่มาบอกเลยว่ามาให้คนจองจองจองเยอะแยะหมดแล้วคนก็ถามว่าจองรูปออกมาอย่างนั้นกูไม่รู้ทีเราไม่รู้ทีว่ามันจอง เลยเจ๊งเลย ไม่ได้ เสียหายเออให้ให้เขาอนุญาตให้เขาทำไม่ต้องไปหวงเหิงอะไรหวงไม่ดี เราก็รู้แล้วว่า ใครอะพอถึงตรงนี้แล้ว ก็ให้เขารวยให้เขาทำพระเจ้าไม่ห้ามสิก็เรามีอยู่แล้วเราไม่เดือดร้อนเราไม่ไม่ไม่ต้องไปอะไรเลยเปิดกว้างไปเลย พวกเราเปิดกว้างไปเลยแล้วใช้จ่ายอะไรก็ดูเอาแล้วมันทำอะไรก็ดูเอาแล้วปฏิปทามัชฌิมา ไม่ใช่เหมือนอย่างกับ หลวง หลายหลวงคุณเนี่ยที่ถูกยิงตายที่ถูกฆ่าตาย ไปหวงเขาทำไม ไปหวงไม่หวงอะไรเอาไป ปฏิปทามัชฌิมาใครหัวดีก็ทำไปดีก็เกิดมามีให้เขาก็ทำขายลูกได้ก็ดีแล้วอ่ะที่สุดแล้วอ่ะ ไม่ต้องอะไร จะไปแต่ ไม่เอาเออ เปิดไปกว้างเลยใครมาก็รับเปิดกว้างแล้วไม่มีอะไร ถ้าเขาทำไม่ดีอะไร มาอธิษฐานคำเดียวเขาก็อยู่ไม่ได้แล้ว จี้สองคืนก็เสร็จออกไป อืม เอาเอาเอาเราดีกว่า เอาเราให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบาน ให้มองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จริงถ้าจริงๆคือความว่างเปล่า ไปถึงตรงนี้แล้วเมื่อมันสบายจริงๆเลยภาระมันไม่มีไม่ติดไอ้นั่นไม่ติดไอ้นี่ไอ้โน่นก็ไม่ติดไอ้นี่ไม่ติดต้องรู้ให้ได้เพราะว่ามันมีแค่สี่อย่างเท่านั้นนะในโลกนี้ที่อาศัยกันอยู่เนี่ยมีสี่อย่างมีดินน้ำลมไฟนั่นนะ ถ้าใครเขาจะมาถามว่าไอ้นี่ปลุกเสกอะไรคาถาพระกัมมัฏฐานเขาไม่มีอะไรเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตาโลมาเกสาก็มีเท่านี้เออพระกัมมัฏฐานเขาทำเขาไม่มีอะไรอย่างอื่นไม่มี พอรู้สี่อย่างนี้แล้วมันไม่มีหรอกในโลกเพราะมันเป็นสังขารโลกอ่ะมันเป็นกฎของเหตุและมันเป็นธรรมชาติถ้าหากว่าถึงเวลามันแตกกระจายแล้วมันก็ไปก่อตัวใหม่เออเขาเรียกว่าอุตุนิยาม พืชนิยามพันธุกรรมจิตนิยามกรรมนิยามธรรมนิยามนิยามห้าตีให้แตก ถ้าตีแตกมันจบอ่ะ ตีแตกแล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรเอาเท่านั้นเลย ให้เห็นดินอย่างหนึ่งเห็นน้ำอย่างเห็นลมอย่างเห็นอะไรมันพอเห็นอย่างเดียวมันเห็นหมดเลย อันนี้ก็เห็นมหาภูตรูปเออพอมหาภูตรูปก็สังขารโลกธรรมชาติทุกสัตว์หมู่เหล่าอาศัยธรรมชาติทั้งหมดไม่มีไปอาศัยที่ไหนแล้วก็ไปอยู่ที่อัฏฐภาชนะดิน ที่แรกมามาหลงพยัญชนะพอหลงพยัญชนะก็ติดไอ้โน่นติดไอ้นี่ก็กลับมาเกิดอีกเออ ไม่ว่ามีอะไรหลงก็เป็นกลับมาเกิดทั้งนั้นเพราะโลกนี้เขาธรรมดาของเขาเขาใช้กันอย่างนี้เออเขามีธาตุสี่ ไม่ว่าเครื่องยนต์กลไกอะไรก็แล้วแต่อย่างนั้น ถ้าจะเอาญาณก็ต้องเอาของพุทธเจ้าเออตัวนั้นแหละอืม ถ้ายานพาหนะพนี้ไม่เที่ยงคนทำอะไรไม่นี้ครับก็ชนกันใจให้มีรางรถไฟมันก็ชนกันพังพลิกคว่ำเป็นของไม่เที่ยงทั้งหมดพิจารณาให้แตกให้แตกฉานเลย ให้ไม่ต้องมานั่งนึกว่าไอ้นี่มันจริงหรือว่าไม่จริงหรือว่าไม่เอาแล้วไม่มีอะไรละที่ไม่กินกันน่ะกินกันทั้งหมดเลยสัตว์เล็กที่ตาเนื้อมองไม่เห็นต้องใช้กล้องเขย่า เนี่ยที่ถ้าเราให้เนี่ยสังเสทชะเกิดจากเหงื่อไข่อัณฑชะเกิดจากไข่สุกะสัมภวะเกิดจากวิญญามารดาโอปาติกะเป็นตัวใหญ่ไปเลยเออไม่ไม่ต้องมาเกิดอีนี้ไปไปเป็นเทวดาเป็นอะไรเป็นตัวใหญ่ไปมีสี่อย่างเท่านั้นเนี่ยที่เราให้ยาเทวตากำเนิดสี่แล้วทีนี้ก็อะไรอะไรอะไรก็ เกลี้ยงไม่มีเหลือที่เราจะต้องแผ่เมตตาให้ไปทั่ว หมดหนี้หมดสินเออหมดหนี้นี่หลวงพ่อเห็นชัดเลยเนี่ยไปทอดกฐินกันมาหมดหนี้หมดสินเออเออเบาเลยอะไรถ้าอยู่เงียบเอออีกหกปีนี่สบายมาก เก้าสิบ นี่ มีจริงบุญมีจริงทั้งหมดอะไรต้องคิดอย่างนั้นแล้วก็ทำกุศลมันมีอยู่สองฮะกุศลจริงกับอกุศลจริงถ้าเราทำอกุศลก็จริงเนี่ยก็ต้องไปอบายภูมิสี่ถ้าเรากุศลก็จริงอีกเนี่ยไปสุคติโลกสวรรค์เออ ถ้าเข้าถึงญาณแล้วเขาเลี่ยงหมดแล้วมันก็ไม่เอาแล้วตัณหาก็ละออกแล้วอุเบกขาเป็นตัวกัน ตัวนี้อัปยากตาภิสังขารอัปยากฤต ค่อยๆคิดค่อยๆทำถ้าเราไม่มีลมปั๊บเดียวเท่านั้นน่ะกายก็แตกก็ไปสู่ธาตุเดิมทั้งหมดเออดินก็ไปสู่ดินน้ำไปสู่น้ำลมไปสู่ลมไฟไปสู่ไฟ ไม่มีอะไรอยู่ที่เดิมหมดแต่จิตนั้นต้องไปไปตามกรรมกรรมนิมิตเขาจะผุดขึ้นมาแล้วก็ดึงไปเลยถ้าทำบุญก็ได้มีเทวดาโอปาติกาตัวอย่างก็ดึงไปเลยไปสวรรค์ ทุกชั้นเลย ถ้าได้ฌานก็ไม่ไปไหนแล้วหลีกออกตรงนี้ก็ เจริญไปเรื่อยแล้วทีนี้จิตก็ผ่องใสเรื่อยขึ้นไปเหลือเหลือเหลือนามธรรมนะธรรมนำ พอเริ่มแรกเริ่มแรกก็ต้องรู้แล้วเหลือสามขันธ์ ที่มากระทบเป็นรูปตัวรู้เป็นนามกายเป็นอัฏฐะดินก้อนพอปล่อยไปแล้วกายกายก็เป็นทิพย์เออทิพย์ไม่ใช่ดินแล้ว พอไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องกินน้ำไม่ต้องกินนั่น ไม่กินพยามัชนะ หมดเรื่องเลยไม่มีอะไรที่เราต้องคิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันจริง ให้ตัวเองเถียงไม่ได้ ต้องรู้ที่มาทั้งหมดอะไรที่เราชอบก็รู้ที่มาเอาที่มามันมาเป็นอะไรมาอะไรแล้วกำลังเป็นอะไรแล้วต่อไปมันไปไหน ต้องเป็นอัฐะเป็นขี้เถ้าไปหมดทั้งนั้นเป็นของเก่าผุพังอะไรทั้งหมดทั้งนั้นพ่ออยากจะไปเขมรเนี่ยอยากจะไปนะเดี๋ยวจะไป ไปดูนครวัดนครธมให้เขาเลิกทะเลาะกันซะก่อน คนแต่ก่อน ทำด้วยอะไร ทำด้วยฤทธิ์หรือทำด้วยอะไรหรือทำเนี่ย ไม้ทำเป็นหินเอ้ยหินทำเหมือนนี้ก็ไม้เลยประกบกับนั่นสนิทอะไรอะไรทำ โอ้ยงั้นนะดู แล้วก็ดีดูนะแล้วก็มีปัญญาโอ้ คนละอย่างเว้ย นี่ฤทธิ์กับอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์อย่างอะไร ไม่ แต่เขาถอดฤทธิ์เนี่ย นี่ยังไม่ ที่นางวิสาขาคนผ่านด้านนางวิสาถามว่าให้ที่อยู่ในวัฏฏะเป็นยังไงมั่งโอ้โหใหญ่โตมโหฬารตอนนี้ยังไม่ถอดฤทธิ์เนี่ย เพราะที่ลืมไอ้นั่นไว้ ถอดฤทธิ์กับใบตอตะเคียนพระตำพระทิมโอ้โหลำบากให้ไป คนเรา มาอยู่ในฐานะเป็นสาวกของพระเจ้านี้ไม่ใช่ธรรมดาหรอกเออเพราะไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็เมตตาก็สูงอ่าไม่ยุ่งไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนพอมีนะมีโสมีหิริมีโอตตัปปะถ้าเป็นพระแล้วโอ้ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยอ่าพอจิตดีแล้ว ยกจิตขึ้น อืมแล้วมีอะไรเออเดี๋ยวนี้มีอะไรอ่าถ้าอตีตังก็ไปดูอดีตอนาตังก็ไปดูอนาคตปัจจุบันนังมีอะไรมาเออมีอะไรมา อืม อตีตังอนาคตังปัจจุบันนังขมตเมพันเตนี่แหละบ่ อยู่ในกุฏเงียบเงียบ ดูอะไรอะไร คุณวิเศษไม่ใช่ธรรมดา ของพระพุทธเจ้า ไม่เอาคุณวิเศษมาอวดใคร แต่ รู้เออเขาก็ต้องรู้เองเพราะว่า ต้องศีลบริสุทธิ์กายวาจาเรียบร้อยเรียกว่าศีล นี่ในโลกนี้เขาจะมีอะไร ก็มีสมมติ สมมติก็อะไรปัจจัยนั้นเนี่ยเขาถ้าเขาเลิกใช้ก็ใช้ไม่ได้ถ้าเขาใช้ได้พอเป็นเขาทำมติพิมพ์ขึ้นมานั่นแหละเออสมมติพิมพ์ขึ้นมา เมื่อครั้งสงครามญี่ปุ่นน่ะ เขาพิมพ์แบงค์เขาได้เนี่ยเขาเป็นใช่ สมมติมาเขาใช้ได้ตอนหลังพอแพ้แล้วแบงค์แบงค์ แบงค์สิบบาทนะทำห้าสิบตังค์ใหญ่ๆมาตอนพ่อเล็กๆไม่เล็กอะหนุ่มแล้วออกออกเรียนแล้ว อยู่อย่างเงี้ยเออไม่ต้องดิ้นรนไปถ้าจะไปรนก็ไปไปดูเออไปดูอะไรที่ไหนที่เขามีอะไรไปดูไปปฏิบัติไปทำอะไรเขาถ้าเราไม่ต้อง สังฆาทิเศษไม่อะไรก็ไม่ต้องไปอยู่กรรมหรอกศีลเราบริสุทธิ์ก็ไม่ต้องไปอยู่เออ เออถ้าต้องสังฆาทิเศษเราก็รู้ไงสังฆาทิเศษถ้าอยู่กรรมไม่ถูกต้องไปได้ต้องออกมาบอกด้วยนะพอคนเดินผ่านมาเนี่ยฉันต้องสังฆาทิเศษแต่แบบไอ้นั่นไง มาตั้งขึ้นมา ต้องออกมาบอกด้วยไม่ใช่ไหมหลบซ่อนเขาอีนั่นเขาถึงจะจริง จริง แล้วก็แก้ได้ เมื่อถึงเวลาดี ต้องรีบเออต้องรีบอยู่งี้ต้องรีบต้องรีบร้อนหน่อยเออระวังเอาศีลให้ดีแล้วการเดือดร้อนอย่างอื่นมันไม่มีเออไม่ต้องไปดิ้นรนไอ้โน่นไอ้นี่จีวรก็เยอะแยะมาก็เยอะแยะอาหารก็เยอะแยะอะไรก็มีเยอะแยะทั้งนั้นเออ แล้วมันต้องทำอะไรต้องทำอะไรอืม ล้างเท้าล้างหน้าล้างตาแต่งตัวให้สะอาดอาบน้ำ แล้วก็เข้าไปนั่งพระกัมมัฏฐานอืมให้สะอาดแต่งตัวให้ดีแล้วดูทีแล้วมันจะเกิดอะไรโสโครกขึ้นมาอีกโอ้โห ไม่จริงทักอย่างทำสะอาดแล้วก็สกปรกขึ้นมาอีกกุฏิสกปรกขึ้นมาเพราะไอ้กายเน่านี่เอง พิจารณาตรงนี้เป็นกัมมัฏฐานทั้งนั้นแหละแต่ก็เห็น มันจริงนี่ว่าแล้วมันเห็นการเกิดดับถ้าไม่เห็นการเกิดดับนี่มันจริงนี่ว่าไม่ได้จริงได้มันจริงตามสัญญาขันธ์แต่มันก็ดี เพราะก็สัญญาขันธ์ทั้งนั้นแหละพระเจ้าก็พิจารณาสัญญาขันธ์เมื่ออยู่บนยอดเขาดง คตินะขวัญห้าอย่าง นะก็ตามสัญญาแล้วท่านแก้ของท่านเองอะไรต่ออะไร พอมาพิจารณาแล้วก็อธิษฐานจิตถาดลอยน้ำขึ้นไปทั่วน้ำก็เป็นอัศจรรย์แล้ว แล้ว พอเอาอธิษฐานปูยาคา มานอนหลับมาตื่นจนบ่ายนะถึงจะข้ามมาที่พุทธคยาที่แรกก็อยู่ฝั่งกะโน้นนะใครใครไปก็ไปบ้านทุชานางทุชดา หินอิฐเอิดก็กองใหญ่โหฬารอยู่ฝั่งโน้น แล้วแม่น้ำมันแห้งก็เดินมาทางนั้นแหละแล้วมารับยาคาจากสุกะหรือ สุกะหรือเขาชื่อสองชื่อสุกะหรือ สุวัติยะอะไรก็ไม่รู้แต่มันเนี่ยไม่ก็คนเดียวนะหรือมันจะสองคนอะไรสุกะเนี่ยคนถวายยาคาก็รับมา แล้วปู่ราชอาสนะก็ก็ไม่ไกลหรอกอยู่ฝั่งนั้นก็เห็นพุทธคยาเดินมาก็ ก็ก็หลายกิโลกันนะเออ เดี๋ยวทำอะไร ให้ ไม่มีอะไรต้องทำเลยพิจารณาอย่างเดียว วิจารณ์เขาเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการแยบคายดูดูอะไรที่มันมาที่มันไปที่กำลังเป็นอยู่แค่นั้นแหละไม่ไม่มีอะไรเอออตีตังอนาคตังปัจจุบันนางมันมีสามอย่างอดีตปัจจุบันอนาคตมีเกิดขึ้นดับไปอะไรก็แล้วแต่ไม่มี เอาเอาให้เห็นว่ามันตั้งอยู่ไม่ได้อะไรก็ตั้งอยู่ไม่ได้ แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยก็นอนเออ น้องก็ไปทำอย่างอื่นทั้งมั่งลืมลืมทั้งมั่ง แล้วพอมันเผลอนึกถึงมันว่างโพล่งขึ้นมาก็ตื่นทันทีแหละ ไม่ใช่เกิดตอนที่อยากนะจะบอกให้ นั่งอยากก็ไม่มีเกิดแล้วเออเป็นอย่างนี้แต่นั่งวิจารณ์พิจารณาแตกอันนั้นเป็นดวงปัญญา เกิดต้นก็ โพล่งขึ้นมามันก็ตื่นแล้วเปลี่ยนไปอีกทีทีนี้มันดีใจ ใจมันไปอีกอย่างหนึ่งแล้ว มรรคญาณเกิดขึ้นมันไปอีกอย่างหนึ่ง เออทีนี้ปัญญาตัวนี้ไม่ถอยหลังเดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังหกล้มแล้ว อืมโสดาปัตติมรรค ตรงผลไม่ต้องพูดแล้วไม่มีระหว่างขั้นแล้ว ธรรมที่ไม่มีระหว่างขั้นไม่ตันแล้ว แล้วก็ให้นะสมัยจะได้นานเร็วๆทำเข้าไป ให้อธิษฐานได้ แต่ไปขั้นสูง อนาคามีสังโยชน์เบื้องบนละได้เกลี้ยง เบื้องต่ำนี่ก็สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาไม่สงสัยอะไรก็สบายแล้ว ละไปหมดเลยอืม ทางบทก็ไม่สอนเขาขี้เกียจสอนก็ให้ทำจิตบ้างว่า เออไม่ให้ไปเกาะโน่นไปเกาะนี่ แต่หลวงปู่เท้า หลวงปู่เท้ายัง สอนให้ ติดต่อกันไม่รู้พืชแต่หลวงพ่อมุนนั่นไม่สอนอะไร เย็นมหาเย็นอย่างเดียวเย็นมหาเย็นสุขวิโมกขเพโทโอ้โห ลึกซึ้งมากนั่งรู้อย่าเพิ่งทำเลย ไปทำพระกรรมฐานก่อนเถอะพ่อจะช่วยไอ้ม้วนไอ้นั่นให้ เสือไอ้ตะกรุด จะทำไหมไปทำ ทำว่ากรรมฐานซะก่อน ไปทำก่อน มันเกิดขลังแล้วตอนนี้จิตมันตัณหามันไม่นะพอทำถึงกรรมฐานแล้วตัณหาไม่เกาะแล้ว สกายทิฏฐิ จิตก็สงบเออถ้าอย่างนั้นพอทำอย่างอะไรก็แล้วแต่คือมันก็ขลังแล้วว่าขลังแล้วว่าดีแล้วว่าเก่งแล้วแต่ละตัวสมุทัยไม่ได้ สังขารก็ปรุงแต่งเรื่อย ภาษาก็เสียเลย เสียเยอะแยะ ทำไมไม่ว่าเขาเป็นธรรมดาของมันนั้น ไม่งั้นยันตะเขาไม่ต้องหนีแล้วแม้ถ้าจริงจะหนีไปไหมให้เอาเชือกมาผูกคอลากผูกว่านิพพานมีอยู่นั่นน่ะ ความจริงมี ไม่หนีออกพม่าไปก็จำเรื่องเขา เดี๋ยวอาจารย์จำเนียนเนี่ย เรามาจากกระบี่เดี๋ยวต้องวางมะนาวโหสร้างมาคอยดูเยอะแยะมากมาย ขี้เกียจยุ่งใกล้ตัวโลโภตัวโลโภลูกศิษย์โลโภแล้วเดี๋ยวก็ตักก็ทำดีแล้วแต่นั้นก็เอารักษาเอาแล้วกัน ขึ้นไปนะ แม่ของพระผู้ใหญ่ดีนั่นเดินเป็นลมเลยทั้งฐานโอ้ อืมได้ ทำให้ดีสูงชันเป็นคด ขาลง เราเดี๋ยว ถ้ามีบุญ มีบุญจริงก็พระองค์ใหญ่เลย ยกเสาให้ใหญ่ใหญ่แล้วเอาขึ้นลอยเลยลอยอะไรพื้นนี่ลอยได้อะไรลอยได้แล้วพอเข้าในองค์พระมีห้องโถงอะไรอะไรเสร็จหมดเลย ตั้งใจเนี่ยจะเอาอย่างนั้นแหละ มีข้างในเข้าไปแล้วแต่ข้างนอกเป็นพระสวยลมผิวหมดเลย ถ้าร้อยล้านแล้วโอ้สบายเลย นี่เรา แค่มีบุญก็ได้อธิษฐานมีคนบริจาคมาได้นี่เราก็ไม่เดือดร้อนอะไรแล้วแต่อีกสองหลังนี่เสร็จก็มันก็ นี่มันก็เบาแล้ว เบาไม่ต้องอะไร คนอื่นก็ไม่ได้ให้อะไรก็ได้ให้คอมพิวเตอร์อีกตัวเท่านั้นแหละ อืมแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรก็ พอได้พบเย็นถ้าแล้วแล้วก็ตอนนี้มันตั้งโลกิยะนะเออโลกิยะนะเย็นแล้วแต่พบแล้ววิโมกข์ โลกุตระก็ไม่ต้องพูดอ่ะ มันไม่เย็นเหมือนห้องแอร์หรอกนะเย็นสงบว่างผ่องใส อารมณ์ต่างๆไม่มาติดต้องเลย เห็น หลวงปู่มุมโอ้ รู้หมดล่วงหน้าเราจะมาของพ่อจะไปไปจากนี่แหละไปตั้งไอโอตัวเล็กๆเนี่ยที่เดินไป ไปบ๊อบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเฮ้ยเดี๋ยว คนจะจัดอะไรอะไรพึ่งรอก่อนแป๊บเดียวเราไปถึงเอ๊ะหลวงพ่อรู้ปู่ คนที่นั่นเขาบอกเออปู่รู้แต่ท่านไม่มาอวดแล้วก็จัด อาหารเลี้ยงอะไรต่ออะไร ทางศาลาหลังใหม่ ถึงทั้งนั้นไม่มีไม่ถึงหรอกเออถึงทุกคนเลยอยู่เนี่ย เพราะว่ายังไงก็ถึงมันบุญเก่ามันมี แล้วลองไปดูวัดอื่นถ้าบุญเก่าไม่มีแยะหรอก เขาไม่มีหรอกอาหารการกินก็หายากอะไรก็หายากของเราเต็มเปี่ยมเอาอะไรเออเช้าไม่ให้อด อะไรแม่ครัวทำไม่เขียมไม่อะไรทั้งหมด ถ้าเขียมไม่ได้เขาเรียกว่าตนีในทานไม่เอา อื่นเขาคนอื่นเขาเขาจะได้เขาจะได้ได้ของเขาถ้าเราไม่ใช้ของเขาไม่ได้ว่าขนของลงโอ้โหหมอกขี้ฝุ่นว้า เสร็จเลยกี่ปีแล้วอ่ะหมอเปิดรถลมทีก็เข้า ให้หมอ ไม่เชื่อหมอรักษาทำไม เนี่ยเพราะขี้ฝุ่นไม่มีเดี๋ยวก็หายเออ หาย พอหายตรงนี้น้ำก็ไม่ท่วมปอดไม่ปอดก็ ใหญ่แข็งแรงผิดปกติเลยเนี่ยเดินอะไรคล่องแคล่ว ดังไปทอดกฐิน ถ้าเขาไม่พูด ต่อยอดต่อยอดก็พ่อจะต่อให้เลยไม่ให้เรากลับมาหมด <laughs> สำคัญ ไปทำบุญแล้วเราไม่ต้องต่อยอก็ทำ เก็บเราไม่มีกรรมการนะไม่มีเอาบาตรไปเลยก็ไม่ได้ไม่เอา ทำก็ทำเลยก็ก็เห็นเนี่ยตู้บริจาคก็มีอะไรก็มีเยอะแยะไปก็ทำทำก็ทำไป เมื่อเราพอแล้วไม่เดือดร้อนอะไร อะไรจะไปไหนก็บอกพ่อ ถ้าเป็นค่ารถค่าอะไร แค่ ไปนี่ก็ถึงเชียงใหม่ สองพันก็ถึงแล้ว รถ ทีก็ไม่ถึงด้วยไอ้นู่นไอ้นี่อะไร เอางี้ดีกว่า เขาไม่ขึ้นเป็นระยะระยะแล้วก็ลงเดินเป็นระยะระยะแล้วขึ้นเป็นระยะระยะไม่เอารวดเดียวเอาดูถนนหนดูที่ทางตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ออกงั้นเป็นอย่างนั้นตรงนี้ที่นี้แล้วก็แขวนกดแล้วก็กลัวแล้วก็จะไปแขวนไกลๆแขวน สามร้อยคันธนูเอาเอาง่ายๆกว่าห้าร้อยคันธนูห่างจากหมู่บ้าน ใช้ไป แต่ก็อย่าไปใบ้หวยเขาแล้วกัน ใบ้หวยแล้ว ถ้าเกิดไปถูกก็กำลังไม่ต้องไปแล้วเห็นหน้าผมมากันเต็มหมดละตอนนี้นะ ไม่ต้องไปปฏิบัตินะ อธิษฐานอย่างเดียวอธิษฐานตั้งใจให้มั่น วิรูปักเขต้องสวดตะเข็บตะขาบงูเล็กงูน้อยมังปองมังปังอะไรพี่ อุเทต้องสวดอไปต้องสวด สวด กรณีผิดจะเว้นไม่ได้เลยกรณี พอถึงดีทำเมตตาเจโตวิมุตติไม่ต้องพูดแล้วเลิกเออเลิกเลิกพูดเลย เข้าสมาธิแล้วก็ยิงไปเถอะยิงไปซ้ายไปขวาไปไหนไปทั่ว มนุษย์สานังอมนุษย์สานังเทวดารักขันติมนุษย์ก็รักอมนุษย์ก็รักเทวดาก็รักปิดประตูอด แล้วเอาแค่ปัจจัยสี่เอาข้าวมือเท่านั้นเอง จะอดอะไรอ่ะไม่อดอะไร ไม่ได้เอาอะไรเลยไม่ได้ไปโลภอะไร ถ้ามันคิดอะไรไม่ออกก็ต้องมาจากน้ำใสๆเท่านั้นเองเนี่ย อืม แล้วแม่หลอมแม่ แม่หลอมมาแม่มีบุญคุณมาก แต่ แต่ บุญคุณของของแม่ที่ทำอะไรอะไรมากแต่มี มีแค่สิบสองเอง เออแต่พ่อ ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่เลี้ยงดูเพียงอาศัยแล้วก่อนมี มี บุญคุณยี่เบ็ดนั่น ตบะ ถ้าให้บุญคุณแม่พ่อน้อยลูกฆ่าพ่อได้ แต่แม่นี่เออ น้อยกว่าแต่ยังดูไม่อ่อน พระองค์นึกถึงแม่แล้วขึ้นไปโปรดมารดา อืมสีกาเขาก็ต้องเป็นพุทธมารดาเท่านั้นมีห้าองค์นี่แม่แม่องค์เดียว อยู่องค์สุดท้ายก็นิพพานเนี่ย แล้วลูกก็ไม่เห็นกลัวแม่ ตีเจ๊กๆเดี๋ยวก็แต่พอรอบโป๊กนี่เข็ดไปนานเลย ระบะผิดกันผู้ชาย ถ้ากุรุทวีปนั่น ผู้หญิง มีกำลังมากผู้ชายมีกำลังน้อยไปในทีต้องขี่คอไป เออ อยากมานี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็เอาสมุด วันนี้ไปเจออะไรเนมขัดเนมคำโง่หวงไม่รู้ใครเอามาพระเอกก็เจอ โอ้โห แล้วใครอยากอ่านไปอ่านดูดิ เออ มหาเศรษฐี โลกแต่พ่อไม่ได้อ่านก็ เงียบๆจนให้เวทนาเกิด ขยับแล้วมันก็เป็นสุขแล้ว เนี่ยเปลี่ยนยามกัน ปวด พอมันดับเกลี้ยงเลยตูดกับพื้นเท่ากัน เสมอกันไม่มีตรงนั้นเจ็บไม่มีตรงนั้นเจ็บว่าง ว่างแต่ไม่ใช่ว่างพึบพับนะค่อยว่างไปว่างไปว่างไปน้อยน้อยไปเรื่อย น้อยไปเรื่อย จนเข้าถึงตะทางข้าประหารก็ยังมีเวทนาอยู่นั่นแต่มันนาน ได้สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง ไปปลุกเสกก็เห็นเขาก็รู้แล้วโอ้นี่สมาธิจริง ไม่งุบไม่งับไม่งอนแง่นคอนแค้น เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อตีตัง เวลาตีเดียว ใครใครสบาย